สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะเจอกันวันนี้ในค่ำคืนของวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม 2565 วันนี้วันหยุดสุดหรรษาหรือเปล่าฮะจะหรรษายังไงไม่ทราบเหมือนกันนะที่ชลบุรีก็คลึ้มมาทั้งวันไม่แน่บางที่อาจจะมีฝนตกแต่ดูข่าวแล้วนะครับเห็นหลายพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะครับทางอีสานนี่ก็เยอะนะฝนตกมาแล้วน้ำมันก็ไหลแล้วมันพัดเอารถมอเตอร์ไซค์นี่ไหลไปตามกระแสน้ำจมกระจายเลยแม้กระทั่งรถยนต์นะครับตกคูตกคลองกันเป็นห่วงเป็นใยทุกคนนะครับใครที่เรียกว่าต้องจอดรถไว้นะฮะต้องเช็คดูดีๆว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันลุ่มที่มันน้ำมันผ่านไหมหรือว่าเราสามารถที่จะเข้าถึงรถของเราเนี่ยได้เร็วได้ช้าขนาดไหนยังไงถ้าเกิดว่าเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับทรัพย์สินของเราก็ดูแลกันให้ดีๆนะครับเห็นภาพข่าวแล้วผมรู้สึกว่าเสียดายแทนนะครับบางคนก็เป็นน้องๆนักศึกษาด้วยซ้ำนะยังผ่อนยังอะไรกันยังไม่หมดเลยนะรถเนี่ยน้ำก็พัดไหลไปทั้งคันเลยบางคนหาแทบไม่เจอมันขนาดนั้นเลยทีเดียวครับ เอาแต่วันนี้เรื่องราวที่นำมาเตรียมมาคุยกันในรอบดึกวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของ line up นักแข่งนะครับเรื่องราวของนักแข่งน้องใหม่ในแต่ละปีเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นมาเหมือนเป็นธรรมเนียมเหมือนเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินกันมาทุกปีอยู่แล้วแต่ในปีหน้าเนี่ย มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นบทวิเคราะห์มาจากตัวของผมนะครับที่ผมตั้งข้อสังเกตมาว่าเอ๊ะนะครับในความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย มีโอกาสไหมฮะที่ สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมานับ10ปีนะครับเกิดขึ้นมาทุกปีทุกปีซ้ำๆเนี่ยมาในปีหน้ามันจะหยุดนั่นก็คือรุกกี้หน้าใหม่ฮะหรือว่านักแข่งน้องใหม่ในแต่ละปี ถ้าทุกคนย้อนไปนะฮะ ย้อนไปตั้งแต่หลังปี 2010 ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าแต่ละปีก็จะมีนักแข่งน้องใหม่อย่างน้อยๆก็2คน 2-3 คนบางปีก็อาจจะเยอะกว่านั้นอย่างนี้ในการที่จะแบบว่ากลายเป็นนักบิดหน้าใหม่ส่วนมากจะมาจากรุ่นกลางหรือว่ารุ่น Moto2 นะครับรุ่นที่ถัด จะลงไปจากเนี้ยขึ้นมาส่วนมากจะเป็นแบบนั้นขึ้นมาแต่มันก็จะมีอยู่ปีหนึ่งนะครับที่อาจจะขึ้นมาน้อยก็คือปีหลังปี 2015 รู้สึกว่าปีนั้นก็จะมี ทางตีโต้ราบัตนะฮะ ตีโต้ราบัตนะครับก็คือเป็น แชมป์โลก Moto2 พอได้เป็นแชมป์โลก Moto2 ในปีนั้นก็ปีต่อมาก็โดนผลักดันให้ขึ้นมาแต่เพียงผู้เดียว นะครับในหลังปี 2015 แล้วก็มันก็จะมีความพิเศษอยู่ใน2ปีนะครับก็คือปีนี้นะฮะ 2022 เนี่ยแล้วก็ย้อนไปในหลังปี 2014 ก็คือปกติเนี่ยนักแข่งก็จะมาจาก Moto3 Moto2 เล็กกลางแล้วก็ใหญ่แล้วก็ค่อยมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ในปีนี้นะฮะดารินบินเดอร์นั้นก็กระโดดจาก Moto3 ขึ้นมา MotoGP เลย แล้วก็ย้อนหลังไปนะครับในหลังปี 2014 ก็คือแจ็คมิลเลอร์เนี่ยทำมาก่อนเลยฮะ แจ็คมิลเลอร์ตอนนั้นก็อยู่ในรุ่น Moto3 ใช่ไหมครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์โลกเหมือนกันนะฮะในปีนั้นพอพลาดแชมป์โลกไปเสร็จปุ๊บทีมก็เรียกว่า Honda นะฮะ Honda ก็ดันเลยฮะดันขึ้นมาในรุ่น Premier Class เลยอันนั้นก็คือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ เรียกว่าสร้างความฮือฮาได้พอสมควรในตอนนั้นแล้วก็ต้องรอ7ปีฮะถึงจะมีเหตุการณ์ซ้ำในกรณีของแจ็คมิลเลอร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มันก็จะมีปีนี้แหละฮะที่มันมี rookie เนี่ยเยอะ แต่ละปีก็จะมี 2 คนบ้าง 3 คนบ้างอย่างเงี้ยอย่างหลังปี 2010 ก็จะมีคาร์ล อับราฮัมมีโทนี่ เอเลียสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโผล่เข้ามานะ2คน แต่ในปีนี้มันมี24 คนนักแข่งมันเยอะกว่าทุกปี ทุกปีเนี่ยมันจะยืนพื้นกันอยู่ 22 ใช่ไหม แต่พอมาในปีนี้มันทีมมันเพิ่มขึ้น ทีนี้ทีมเพิ่มขึ้นปุ๊บว่านักแข่งเพิ่มขึ้น2คน คราวนี้เอา 5 คนเลยฮะ rookie หน้าใหม่ในปีนี้ ก็คือมีทั้งเรมี่การ์ดเนอร์มีทั้งราอูล เฟอร์นันเดสนะมีมาโกเบเชกกี้มีฟาบิโอดิจานอันโตนิโอมีดารินบินเดอร์5 คนถือว่าเยอะสุดแล้วครับในรอบตั้งแต่หลังปี 2010 ขึ้นมา ทีนี้มันกระจุกนะฮะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่ซูซูกิเองไม่ไปต่อให้ในปีหน้า ก็เลยมีความเป็นไปได้ว่า ตอนหน้าเขาอาจจะได้ทีมแค่22 ทีมเหมือนเดิม22 คนเหมือนเดิมนักแข่งนะฮะได้นักแข่ง 22 คนเหมือนเดิม จริงๆแล้วดอน่าเขาก็เปิดโอกาสนะให้ทีมที่เป็นโรงงานต่างๆเนี่ยเสนอตัวเข้ามาคุยกัน แต่เงื่อนไขมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าอาจจะมีกำแพงที่สูงไปหน่อย ก็คือไม่เอาทีมอิสระ ไม่เอาทีมอิสระนะฮะเอาเฉพาะทีมโรงงานทั้งนั้น เอาเฉพาะที่มันเป็นแบรนด์ค่ายรถนะฮะ แบรนด์ค่ายรถก็จะมีอย่างง่ายๆ อย่างที่ไม่เคยมาก็อย่างหมายถึงว่า อาจจะเคยมานะแต่หมายถึงว่าตอนนี้ไม่มาแล้วไงอย่างคาวาซากิอย่างนี้ นะครับอย่าง BMW เนี่ยที่ผมยกตัวอย่างให้ดูว่านี่คือถ้าพวกนี้เขาเอา แล้วก็เหมือนเชื่อมโยงไปถึง MV Agusta อย่างนี้ นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ CF Moto อย่างนี้นะของจีนเนี่ยทุนหนาอยู่แล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาจริงหรือเปล่ามีข่าวลือมาแวบๆอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าจะไปเอาทีมพวกยังไงล่ะพวกแบบว่าทำทีมไม่ลงรายการ World Superbike หรือว่าเป็นทีมในรายการ Moto2 Moto3 อย่างเงี้ยต่อให้เป็นแชมป์เป็นอะไรมาเนี่ยเขาก็ไม่เอานะแต่มันก็ยังไม่ปิดตายครับทุกคนต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่า จริงอยู่ว่าดอน่ายังไม่ได้เอ่ยออกมาเนี่ยแต่ความคาดการณ์ของเราเรามองเข้าไปมันน่าจะยาก ดังนั้นความเป็นไปได้เนี่ยหมายถึงว่ามันก็เลยมาเทมาทางแบบว่าน่าจะไม่มีทีมทดแทน น่าจะเอา22เหมือนเดิมนะ มันก็เลยทำให้เรียกว่ามันกระจุกจากมี 24 ปุ๊บเนี่ย ก็กลายเป็นว่า 24 คนนี้ต้องมาแย่งเก้าอี้กันเอง แล้วมันก็จะมีอยู่ 2 คนที่ ไม่มี เก้าอี้ให้อยู่ในปีหน้า จะต้องมีอยู่ 2 คนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น 22 คนเนี่ย ถ้ามันเป็นในแบบนี้แสดงว่าโอกาสที่ rookie ในรุ่น Moto2 เนี่ย จะได้ขึ้นมาเนี่ย คงยาก ถ้ามองค้นหาแล้วค้นหาอีกน่าจะมีแค่ตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งของ Ai Ogura ที่เชื่อมโยงกับ LCR Honda เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ยาวๆนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมชี้ให้เห็นก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงมองว่าเป็น Ai Ogura แล้วคนอื่นๆเนี่ยเขาจัดสรรปันส่วนกันได้ครบหรือยัง มันน่าจะไม่มีปัญหานะฮะ น่าจะไม่มีปัญหาครับ อย่างเราเคยคุยกันเรื่องของเปโดรคอสตาใช่ไหมฮะที่ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไม Honda ไม่รีบเอาขึ้นมาเนี่ยนะแทนที่จะไปเอาจอห์นเมียที่เป็นระดับแชมป์โลกที่ค่าตัวสูงเนี่ยเอาเปโดรคอสตาไม่ดีกว่าเหรอ ตามจริงแล้วมันก็พูดยากเหมือนกันนะฮะว่า นักแข่งคนนี้ก็ยังอายุแค่18ปีเองประสบการณ์อะไรก็ยังไม่มี นะฮะอย่างนั้นก็คือจะขึ้นมาแล้วนี่มันกลายเป็นรีบยังไงไปหรือเปล่าเนี่ยจริงอยู่ว่าอาจจะมีในเรื่องของค่าเหนื่อยค่าตัวนี้น่าจะถูกกว่าจอห์นเมียพอสมควร นั่นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับเดี๋ยวเราคงจะต้องได้คุยกันในงานเขียนหรือว่าแม้กระทั่งในคลิปแบบนี้ต่อๆไปแล้วในวันสองวันข้างหน้าเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เราคุยเรื่องนี้กันไปก่อน มองดูแล้วก็ไม่น่าจะมีฮะ ต่อให้พลิกหาขนาดไหนก็ตามเนี่ยก็คงจะมีแค่ LCR Honda นะครับที่ยังไม่ลงตัวส่วน Alex Rins นั้นรู้สึกจะ 100% แล้วล่ะไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับแต่เก้าอี้ของทากากินาคากามิเนี่ยฮะ มันยังคาราคาซังกันอยู่เจ้าตัวเองก็อยากจะทราบให้เร็วที่สุดนะครับ คือเขาก็ไม่ได้ว่าจะมาพูดถึงอะไรมากมายนะครับคือต่อให้ออกมายังไงก็อยากจะให้ทราบผลเร็วๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเลยกันยายนไปแล้วเนี่ยเขามองว่ามันช้าเกินไปมันสายเกินไปแล้ว กับการที่จะเตรียมเนื้อเตรียมตัวของเขาว่าอย่างนั้นเองนะฮะ ดังนั้นก็ลองดูมาลุ้นกันหน่อยนะครับว่าที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษเนี่ยนะครับในวันที่ 5 6 7 สิงหาคมเดือนหน้านี้เนี่ย จะเป็นยังไงฮะจะมีการประกาศจะมีความชัดเจนในเรื่องของ LCR Honda ในเก้าอี้ปีหน้าหรือเปล่า เพราะว่า Ai Ogura ในตอนนี้นะครับที่รายชื่อเชื่อมโยงมาเป็นข่าวล่ำข่าวลือมาหนักมากเนี่ยก็เพราะว่าเขา กำลังคั่วแชมป์โลกกันอยู่3คนนะครับตอนนี้เนี่ยเรียกว่าคะแนนเนี่ยเบียดกันมาแค่แต้มเดียวนะครับระหว่าง1 2 3เนี่ยห่างกันแค่แต้มเดียวทุกคน ไล่จากแต่เซเลติโนเวียติหัวแถวนะครับแล้วก็ออกุสโตเฟอร์นันเดสก็หัวแถวเหมือนกันนะเพราะคะแนนเท่ากันเพียงแต่ต่างกันที่โพเดียมที่ชัยชนะ แล้วก็ Ai Ogura นี่มาคันที่3ก็คือ <coughs> ห่างกันอยู่1แต้มขออภัยนะฮะห่างกันอยู่1แต้ม เห็นไหมครับว่ามีเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกนี่สดใสมากเลยทีเดียว แต่ Ai Ogura ในวันนี้21ปีฮะ ปีหน้าจะ22ถือว่าเยอะไหมถ้าเป็นปีหน้ายังไม่เยอะยังไม่เยอะเลย ถ้าตัดสินใจจะขึ้นมาในปีต่อไปเนี่ยก็จะมีอายุ23ปีผมว่ามันก็พอดีพอดีนะ ไม่ได้มากได้มายอะไรนะฮะ แม้ว่าอาจจะเคยมีนักแข่งที่ขึ้นมาตั้งแต่20อย่างเงี้ย นั่นก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ถ้า23เนี่ยผมมองว่ายังคงน้อยอยู่ ถ้าจะหวังไป หมายถึงว่าถ้าจะหวังว่าเจ้านาคากามิให้แก้มืออีกสักปีหนึ่งสมมติ นะฮะถ้าสมมติ ถ้ามันเป็น <coughs> ในแบบนี้ มันก็จะจงอยู่ที่สถานการณ์ในส่วนของ <coughs> Moto2 ของ Ai Ogura เองนะฮะว่าในตอนนี้เนี่ย เขาจะมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลก Moto2 เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่เมื่อผ่านไปประมาณสักถ้าย่างเข้าสู่กันยายนเนี่ยประมาณสัก3สนามข้างหน้าจากนี้ไปเนี่ย นะครับเขาจะสามารถมีคะแนนขึ้นมานำแล้วนำขาดได้ไหมหรือยังไง นะฮะ คือถ้ามาคิดแทนเขาเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเขา ไม่ได้เป็นแชมป์โลก Moto2 แต่เกือบจะได้เป็นนะฮะแต่อาจจะแพ้ใครสักคนหนึ่งแพ้เฟอร์นันเดสแพ้ ทางในส่วนของวีเอติอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยถ้าแพ้อยู่ในน้อยแต้มอย่างเงี้ย จะมีความเสียดายไหมครับว่าโอ้ยแบบนี้ รอแบบว่าเอาแชมป์โลกให้มันติดมือก่อนได้ไหมอ่ะนะฮะเราค่อยขึ้นไปก็ยังไม่สายเอาเป็นแบบนั้นเลยไหม ถ้าจะมีเป็นประมาณนี้นะก็คือทีมเองก็ต้องมีการเจรจา นั่นก็คืออาจจะเป็นในส่วนหนึ่ง มันก็จะคล้ายๆกรณีของราอูล เฟอร์นันเดสนักแข่งหมายเลข25ของ Tech 3ครับที่แพ้เรมี่การ์เนอร์อยู่แค่4แต้มแล้วเจ้าตัวเองนี่แบบ เป็นเดือดเป็นร้อนมากฮะก็คือข้องใจมากเขาเนี่ยชนะมากกว่าเรมี่การ์เนอร์ฮะ จำนวนการชนะนี่มากกว่านะครับแล้วก็ทำลายสถิติของมาร์คมาร์เกซด้วยนะครับในการชนะมากที่สุดใน Moto2 เนี่ย แต่เขาไม่ได้เป็นแชมป์โลกครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยแบบคู่คี่สูสีกันมากระหว่าง2 KTM ในปีแล้วใน Moto2 ก็อยากจะแก้มืออีกครั้งหนึ่งแต่ทีมไม่เอาทีมไม่ยอม หมายถึง KTM นะทีมก็ดันขึ้นมาใน Tech 3นั่นก็คือเป็นกรณีของราอูล เฟอร์นันเดสและที่ได้เป็น Ai Ogura แหละฮะ นะครับจะเรียกว่าจะเสียดายไหมในวันที่รถแข่งของ Honda ถ้าสมมติว่าดันขึ้นมาจริงเนี่ย สมมติว่าไม่ได้แชมป์นะแล้วคะแนนเนี่ยว่าตามหลังแชมป์อยู่ไม่กี่แต้มเนี่ย จะเสียดายไหมฮะประกอบกับรถเอง RC 213V เนี่ย จะออกหัวออกก้อยเราก็ยังไม่ทราบฮะหรือเรายังไม่ได้ทราบในกันยายนนี้ยังไม่ทราบแน่ๆฮะ หรือแม้กระทั่ง จะทราบจริงๆว่ามันจะดีจริงไม่ดีจริงเนี่ยก็น่าจะผ่านนู่นแล้วน่าจะจบการแข่งขันแล้วทั้งหมด นะครับมีการทดสอบการเทสได้ประมาณ 2-3 รอบเนี่ยอาจจะพอจะเห็นแนวทางอยู่แต่ถ้าจะมาหวังว่าจะมาเห็นแนวทางของ การ เอารถต้นแบบมาลองในแค่เดือนกันยายนเนี่ย มันก็ยังพูดยากอยู่ครับเอาเป็นจากจุดนี้ไปนะ ว่ามันจะออกมายังไง มาร์ค มาร์เกซจะกลับมาทันหรือเปล่าในการทดสอบการ test รถซึ่ง Honda ก็หวังไว้เลยไว้ เยอะไว้มากเหลือเกินนะครับว่าอยากให้มาร์คกลับมาจะได้มีส่วนในการที่จะแบบว่า เป็นคนที่จะคอยจัดการนะครับคอยพัฒนาเรื่องของรถแข่งเวอร์ชั่นใหม่ในปีหน้าของ Honda เขาเนี่ย ดังนั้นมันก็เหมือนเป็นการขึ้นมาด้วยความเสี่ยงเหมือนกันนะ เหมือนจะต้องวัดดวงด้วยฮะว่ารถก็ต้องออกมาดีถ้าจะดันกันขึ้นมาจริงๆนั่นคือเป็น2ประเด็นแรกที่ผมพูดถึงนะฮะกรณีของการถ้าพลาดแชมป์ Moto2 มาเนี่ย แล้วถูกดันขึ้นมาเลยเหมือนประมาณของเราเฟอร์นันเดสอย่างนี้ไง แล้วก็การที่แบบว่ามาสถานการณ์ยังเดาไม่ออกนะว่าในตอนนี้รถแข่งจะเป็นยังไง2สถานการณ์นะครับที่อาจจะทำให้ดูลังเลไปบ้าง แล้วก็จะเป็นสถานการณ์ของคนที่กำลังจะเสียเก้าอี้ให้เขาล่ะอย่างทากากินาคากามิ นี่คือฤดูกาลที่5ครับเจ้าตัวขึ้นมาในหลังปี 2017 ครับ ก็ขึ้นมาพร้อมกับแฟรงกี้ฮะมอร์บิเดลลี่แต่มอร์บิเดลลี่นั้นก็ถือว่าปี 2020 ก็มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์โลกเลยทีเดียวฮะแม้ว่าในช่วง2ปีหลังจากนั้นนะครับ 2021-22 ในปีนี้ยังคงจะออกทะเลกันอยู่เนี่ย แต่นาคากามิเนี่ยคือยังคง ไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ฮะ อย่างน้อยน่าจะมีโพเดียมสักหน่อยนะฮะในตั้ง5ฤดูกาลนั้นเนี่ยแต่นี่ยังไม่มีฮะมันเฉียดไปเฉียดมาอยู่เนี่ย เหมือนคว้าโพได้เหมือนว่า ออกแบบว่าต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ในช่วงสั้นๆแล้วก็อันดับก็ค่อยๆกลืนหายไปนั่นคือสิ่งที่เราเห็นจนชินตาแล้ว มันก็อยู่ที่ว่าตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับทาง Honda หมายถึงว่าทางSRC เนี่ยเป็นคนตัดสินนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับทางต้นสังกัดที่เป็นทีมใหญ่ ไม่ใช่ต้นสังกัดขออภัยฮะมันไม่ได้เกี่ยวกับ Repsol Honda มันเกี่ยวกับทางญี่ปุ่นเอง คือจะบอกว่าทีมงานทางฝั่งของสเปนฝั่งของยุโรปเนี่ยไม่ได้ไปมีส่วนอะไรฮะ ไม่ได้มีส่วนอะไร คนที่จะตัดสินใจก็คือเป็น SRC ล้วนๆแม้กระทั่ง ผู้จัดการทีมของ LCR นะครับก็คือลูคิเนโรเนี่ยก็ไม่มีส่วนในตรงนี้ นะฮะไม่มีส่วนแต่ถ้าเป็นอีกคนเนี่ยอันนี้ก็คือกรณีของอเล็กมาเกสไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็ยังพอที่จะเข้าใจได้แต่ถ้ากรณีของนักแข่งจากญี่ปุ่นเนี่ยเราเข้าใจดีใช่ไหมครับว่า SRC เนี่ยเขาก็พยายามที่จะกันอยู่แล้วนะฮะกันเพื่อที่จะให้มีนักแข่งญี่ปุ่นในเวที MotoGP เนี่ย ก็อย่างน้อยๆ1คน แล้วก็ทีมนี้เขาก็มาพร้อมกับสปอนเซอร์ที่มาจากญี่ปุ่นนะสปอนเซอร์หลักก็คือน้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะฮะ ดังนั้นในตรงนี้มันอยู่ที่ว่า SRC เนี่ยเขาจะคุยยังไงกับอิเดมิสึฮะ ว่า5ปีเนี่ยเขาจะมองว่า เสียเวลามากพอแล้วหรือเปล่า สมควรที่จะแบบว่าเปลี่ยนล้างไพ่หน่อย ถ้าเขาจะมองอย่างนั้นนะครับถ้าเขาจะมองเป็น5ปีมันก็ปวดร้าวครับถ้าจะเอาเกณฑ์นี้มาตัดสินนะ ถ้าเอาเกณฑ์นี้มาตัดสินว่าอุ้ย5ปีไม่มีโพเดียมเลยเหรออย่างเงี้ย แล้วคุณคว้าโพลกี่ครั้งอ่ะคุณจบ top 5กี่ครั้ง คะแนนคุณตอนนี้คุณอยู่อันดับที่เท่าไหร่มันก็จะมีเรื่องราวพวกนี้นะครับมาเต็มหน้ากระดาษเลยนะให้วิเคราะห์ให้ประเมินกันเนี่ย ถ้ามองประเมินประเด็นนี้ก็คือโอเคนะครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะคากามิ แต่ถ้าจะมามองว่า เอ๊ะแบบยังไงล่ะถ้าเสียดายแชมป์ Moto2 อยู่ถ้าสมมติในกรณีไม่ได้แชมป์แต่ถ้ากรณีได้แชมป์ขึ้นมาแล้วมันจะตัดสินใจง่ายขึ้นนะผมว่านะ มันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันอาจจะยืดเยื้อเพราะการนี้หรือเปล่า ถ้าได้แชมป์ Moto2 มาหรือว่ามีโอกาสได้แชมป์ถ้ามันแบเบอร์กว่านี้เนี่ยอาจจะเป็นอีกรูปแบบนึง กับเรื่องของความชัดเจนในส่วนของรถแข่งที่ผม เปรียบเทียบอ้างอิงให้ฟังแหละฮะ คือถ้าเกิดว่า Honda ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกวันนี้ผมว่าการตัดสินใจน่าจะง่ายขึ้นนะฮะ แต่พอมายิ่งในสถานการณ์แบบนี้แล้วไปเอาน้องใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ขึ้นมานี่มันยิ่งจะไม่ออกทะเลไปใหญ่เหรอพวกเก่าๆทั้งหลายยังเอาตัวไม่รอดเลยถ้าคิดมุมนี้ก็สมควรที่เก็บนาคากามิไว้ ดังนั้นเพื่อนๆครับมองว่าสมควรที่จะดัน Ai Ogura นี่ขึ้นมาในปีหน้าเลยไหมหรือว่าจะให้โอกาสนาคากามิอีกปีหนึ่งปีนี้นาคากามิอายุ30ปีฮะปีหน้าจะเข้าสู่31ถามว่า แก่หรือยัง ก็ยังไม่แก่มากครับ เริ่มครับอยู่ในภาวะที่เริ่มที่จะเริ่มอายุมากแล้วในเส้นทาง MotoGP แค่เริ่มนะครับแค่เริ่มผมย้ำนะครับยังไม่มากมายนะฮะถ้ามากมายจริงๆก็คือประมาณสัก35 36ขึ้นไปอันนั้นก็คือควรจะหาที่ลงควรจะหาที่รีไทร์ถ้าเป็นในตอนนี้ก็คือยังผมมองว่ายังไหวอยู่หมายถึงว่าเรื่องของร่างกายความฟิตนะแต่ผลงานนั่นก็คือเป็นเรื่องของ SRC เขาจะไปประเมินกันเองนะครับทุกคนอ้าวนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากทุกคนกันนะครับก็ F1 Formula 1 ที่ออสเตรเลียก็มันเร้าใจนะครับเสร็จจากนี้ไปผมคงจะไปคุยหลังเกมกันต่อในช่อง F1 Thailand นะครับใครที่ถามผมมาว่าช่องไหนก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปนะครับก็ฝากรบกวนไปติดตามให้กำลังใจกันหน่อยเพราะว่า F1 ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงครึ่งทางนะครับกำลังสนุกนะการลุ้นแชมป์ก็ยังถือว่าอาจจะยังไม่แบเบอร์นะครับยังคงมีการที่จะได้แก้มือกันอยู่ในครึ่งหลังนะครับนะดังนั้นก็ไปคุยกันต่อใน F1 Thailand วันนี้ลากันไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่สวัสดีทุกคนครับ